ສະບາຍດີພີ່น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเหลา Channel.
แตกบ่
มื้อนี้บ่าวเหลาสิพาพี่น้องมากินหอยแครง น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ผักเฮาก็สิมีบักถั่ว แล้วก็สะระแหน่น้อยหนึ่ง แล้วก็ผักอิหยัง ผักหยังกะยะ เอา มารอบค่ำๆ พี่น้องเอ้ย พร้อมเช้าขามมื้อนี้ กินกันเลยทีเนี้ย หอยแครงหน่วยใหญ่ๆ เนี่ย ดูเบิ่งพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ แดงจึ่งขึ่ง ตุ้ยเข้าไป
แตกแล้วเนาะ จับไป
แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง กินดิล่ะ
เกี่ยวกันเนาะ ของข่อยแกะไปละ
แซ่บๆ รอบค่ำพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนาเนี่ย หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ตุ้ยน้ำแจ่วซีฟู้ดนี่ แซ่บๆ เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ กับหอยแครงหน่วยใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาค่ำ เอาบ่ผัก
เป็นเหลือง
น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บ แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอา แกะให้ ใหม่ๆ เลย มื้อนี้ใส่เสื้อคู่มื้อนี้ เสื้อสีเหลือง
หมด เป็นนำอากาศ
อากาศรอบค่ำๆนี่สิอันนั้นแหน่เด้อ มีลมนำ ลมแฮงๆ คือฝนสิตกนะ
มาเนี่ย
จากวันหยุดวันอาทิตย์ แลงวันอาทิตย์พี่น้อง มากินอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ เย็น อากาศเย็นๆนะ มีลมพัดว่อยๆนะ ยามค่ำ เปลือกมันน่ะ เอาถิ่มลงหลุมแล้ว ได้มาหลายเติบหอยแครง แซ่บนำกัน โอ้ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ พีๆ นี่พี่น้อง เบิ่งเอา กินกับน้ำแจ่วซีฟู้ดเนี่ย โอ้ย เข้ากันหลาย 6 โมงกว่าแล้ว ตะเว็นตกดินเนาะ
มืดมาเป็นบาด
ฝนสิตกเนาะ
เว็นนี้อากาศร้อน มืดมาบัดนี้ หัวลมออกยามมื้อแลง
หม่องเว็นนั่นน่ะอากาศร้อนร้อน
มืดมาเป็นบาด
แต่ว่ารอบค่ำนี่คือฝนสิตกนี่ สิได้เฮ็ดนาอีกแล้วเด้เขาเจ้านะ ฝนตกมาใส่สิเฮ็ดนา
มืดเป็นบาด
อ่ะ พอครับ พอดีเนาะ ลวกส่ำนี่ หอยก็ลวกกำลังพอดี
มาค่ำโพด
มาค่ำโพดพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ดำเป็นบาด มืดแฮง
ฟ้าวถ่ายพี่น้อง มันค่ำ อากาศเริ่มค่ำเข้าค่ำเข้าแล้ว ย้านถ่ายบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาซดเอาบัดนี้ แซ่บๆ นำกัน อ่ะ เอากิน พอกินพอมันเบิด อ้วนพีขนาดหอยแครง
มาจนค่ำ นก เฮ้ย เขามาเกี่ยวข้าว เบื้องนะ
ไปตลาดกำลังมาพี่น้องเอ้ย เลยออกมาค่ำ
เหมือนว่าเป็นบาทใช่ปะ มืดมืด บ่ไหวละ
โทรศัพท์เจ้าเครื่องนี้ แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง
เบี่ยง
มาแจ้งเขาเลย
เขายัง เขาเลยเอาตัวนี้
แซ่บๆ เหมือนกัน รอบค่ำรอบมืดนี่ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามรับชมแหน่เด้อ ช่องบ่าวเหลาช่องนี้ล่ะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ช่องนะ บ่าวเหลาสิเอาคลิปลงช่องนี้เด้อ กับช่องบ่าวเหลา Channel เนาะ
ตะเว็นตกดิน
มันมืดหลายพี่น้องเอ้ย ฝนสิตก แซ่บๆ นำกัน
มืดมาเป็นบาดบ่
มันมีลม ลมแฮงๆ
ไปไปนี่
ลมคัดฝน
เอากินคำนะ
ก็สิกิน ฟ้าวกิน ฟ้าวเอาให้มันเบิด เดี๋ยวปิดคลิปอะ
ตรงหน้าบ่มีไฟฟ้า
บ่าวเหลาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องบ่าวเหลากับสาวขามเนาะ บ่าวเหลาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามรับชมช่องบ่าวเหลา Channel